สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัชชารีพัฒนาวงศ์โภคินค่ะสำหรับวันนี้ยังคงตามกันต่อนะคะ ในเรื่องของโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีการรายงานตัวเลขมาจากทางองค์การอนามัยโลกว่าโรคนี้เนี่ยทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วทั่วโลก ตั้งแต่เมื่อช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงขณะนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการระบาดกันในต่างประเทศ แต่ว่าต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยประเทศไทยของเรานี่ถือได้ว่าตื่นตระหนกกันเป็นอย่างมากแล้วก็โกลาหลสำหรับการตรวจสอบข่าวกันพอสมควรนะคะเพราะว่าในเบื้องต้นโลกออนไลน์มีการรายงานว่าคนไทยซึ่งเป็นผู้หญิงวัย สี่สิบแปด ปีทำงานอยู่ที่ไลบีเรียแล้วเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยติดเชื้อไวรัสอีโบลาร้อนถึงกระทรวงสาธารณสุขค่ะต้องมีการตั้งโต๊ะเพื่อที่จะแถลงข่าวสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนรายละเอียดในครั้งนี้เป็นอย่างไรช่วงนี้มาพูดคุยกันนะคะกับอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โสภณ เมฆธนค่ะสวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณณัชชาลีครับ
ค่ะเมื่อวานนี้อาจจะมีหลายท่านที่ไม่ได้ฟังการแถลงข่าวของทางกระทรวงสาธารณสุขวันนี้ต้องขออนุญาตนะคะขอความอนุเคราะห์ท่านอธิบดีเล่าให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกันเพื่อสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่าหญิงวัย สี่สิบแปด ปีคนนี้เนี่ยตกลงแล้วเขาอยู่ยังคงอยู่ในข่ายต้องสงสัยหรือว่ามั่นใจได้ว่าไม่ได้ติดเชื้อคะ
คือขณะนี้ยืนยันเลยนะครับ ว่ายังไม่มีนะครับ ไม่มีใครติดเชื้อไวรัสอีโบลาในประเทศไทยนะครับ รายนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยยังไม่เข้าข่ายเรื่องสงสัยเลยนะฮะ
ค่ะ
นะฮะเราใช้พยายามดูว่าเอ๊ะตรงนี้เข้าข่ายอะไร เราเรียกว่าเป็นผู้ที่มารับการสอบสวนโรคกันแล้วกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับ คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
คือคุณผู้หญิงคนนี้นะครับทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ระบาดใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเป็นคนไทย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็กลับมาบ้านเราก็คือกลับบ้านตัวเองอะนะครับ
อ่าค่ะ
นะฮะมาถึงที่สุวรรณภูมิวันที่ยี่สิบนะครับ
ค่ะ
แต่ก่อนขึ้นเครื่องที่เคนยาเนี่ยรู้สึกปวดศีรษะ นะครับ รู้สึกไม่ค่อยสบายอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
ก็แล้วก็ตัวเองก็มีความรู้นะครับ แล้วก็เอ๊ะมาจากพื้นที่ระบาดไลบีเรียอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
พอลงเครื่องที่สุวรรณภูมิตอนวันที่ยี่สิบเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลเอกชน นะครับไปตรวจเพราะมีผื่นคันด้วย
ค่ะ
นะครับคือจริงๆเขาเข้าระบบเลยนะเข้ามาที่ด่านด่านก็ตรวจไม่มีไข้ให้คำแนะนำไปนะครับถ้ามีปัญหาอะไรให้โทรติดต่อหนึ่งสี่สองสองนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นี่เขาก็ยังไม่สบายใจเขาก็ไปตรวจเรื่องผื่นคันที่โรงพยาบาลนะครับเราตามดูประวัติที่โรงพยาบาลก็ไม่มีไข้
ค่ะ
นะครับทีนี้เขานอนที่โรงแรมเพราะเขาก็อ่าเป็นคนมีความรู้ใช่ไหมครับก็พยายาม
ค่ะ
กันตัวเองเอางี้ละกันจะได้ไม่แพร่โรคถึงคนอื่นอันนี้คือข้อดีนะครับนะครับเสร็จแล้วพอเช้าเมื่อวานนี้เอ๊ะไม่สบายใจก็ไม่ดีขึ้นนะโทรปรึกษาหนึ่งสี่สองสองก็คือสายด่วนของกรมควบคุมโรค
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็เลยแบบโอเคเพื่อความสบายใจเพื่อมาสอบสวนดูซิว่ามีอะไรไหมนะครับเราก็เลยส่งทีมไปรับนะครับแต่มาตรการของเราเนี่ยบอกตามตรงเราก็ต้องเข้มข้นนะครับต้องเป็นการป้องกันเต็มที่นะครับข่าวก็เลยลือออกไปแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ <laughs> ใช่
นะฮะซึ่งจริงๆตอนนี้ยังอยู่ในขั้นสอบสวนเพราะว่านะฮะเริ่มแรกเลยหนึ่งมาพื้นที่มาจากพื้นที่ระบาดใช่ละอันที่สองเขาต้องมีไข้ขึ้นนะครับอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนนะครับแต่แล้วอีกทีก็ไปตรวจร่างกายตรวจทางห้องปฏิบัติการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เราจะเรียกว่าเราทำโอเวอร์หรือทำเกินไปไหมก็ ก็เพราะที่ผ่านมาเราเคยเจอประสบการณ์เช่นซาร์อย่างเงี้ยนะครับเราก็คิดว่าเราต้องทำเต็มที่ดีกว่านะครับดีกว่ามาเสียใจทีหลังเอางี้ก็แล้วกันนะครับขออนุญาตกันคำนี้แต่ตอนนี้นี่
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่นะครับเพราะไข้ก็ยังไม่มีเลยแล้วเดี๋ยวก็รอดูผลเลือดซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวสิบโมงอ่ะทีมคณะโฆษกของกระทรวงสาธารณสุขคงแถลงครับ
อา ค่ะ อธิบดีอีกนิดนึงแล้วกันค่ะ คือที่บอกว่าช่วงระหว่างที่ที่ที่ต่อเครื่อง ช่วงนั้นรู้สึกเหมือนจะปวดศีรษะ แล้วก็เลยกินยาแก้ไข้ไปนะคะ
ครับ
แล้วก็หลังจากที่กลับมาถึงประเทศไทยแล้วเนี่ย
ครับ
หลังจากออกจากสุวรรณภูมิแล้ว เขาก็รู้สึกว่ามีไข้ขึ้น แล้วก็เดินทางไปพบแพทย์
ครับ
ตรงนี้มันก็บ่งบอกว่าไข้ขึ้นไม่ใช่หรอคะ อาจจะมีคนสงสัยแบบนี้
คือเขาปวดศีรษะนะครับแล้วเราตรวจเนี่ยนะครับถ้าดูจากหลักฐานเนี่ยตรวจที่ด่านสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับที่ที่ด่านนี้ถ้าเกิดมาจากสี่ประเทศนี้เราตรวจวัดอุณหภูมิทุกคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ขึ้นนะครับเขาไปตรวจโรงพยาบาลเอกชนเราขอประวัติก็ไข้ไม่ขึ้นนะครับเมื่อวานตอนเย็นๆนี่นะครับเข้าที่บำราศเนี่ยก็ไม่มีไข้
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูยี่สิบสี่ชั่วโมงในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้มีไข้ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าโอเคคุณอาจจะกินยาหรืออย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวดูยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วเราก็ดูผลเลือดด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมอยากจะบอกว่าระบบของเราเนี่ยเราวางมาตรการในการตรวจจับเอาไว้เนี่ยนะครับสามขั้นตอน
ค่ะ
นะผมขออนุญาตนำเรียนมาตรการเลยหนึ่งที่ที่ด่านที่ด่านนะครับไม่ว่าเป็นด่านทางอากาศทางเรือหรือทางบกเนี่ย
เชิญค่ะ ค่ะ
นะครับใครมาจากสี่ประเทศเนี่ยนะครับเราขอให้มาพูดคุยกันหน่อยนะครับแล้วเราก็ให้คำแนะนำเพื่อประโยชน์ของท่านเอง
ค่ะ
นะครับให้ดูแลนะครับพ้นจากออกจากสี่ประเทศเกินยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยจะปลอดภัย
ค่ะ
นะครับจะได้เพราะว่าระยะฟักตัวเขานานที่สุดเนี่ยยี่สิบเอ็ดวัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเบอร์พูดคุยกันนะครับมีปัญหาอะไรโทรติดต่อเราได้เหมือนเหมือนเหมือนคุณผู้หญิงคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆผมว่านะครับนั่นคืออันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อันที่สองก็คือด่านที่ตรวจจับในสถานพยาบาลสมมติใครมาอยู่แล้วมีไข้ขึ้นมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะเขาบอกเราเราก็ส่งรถพยาบาลไปรับนะครับเราไม่อยากให้มาแท็กซี่มาอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไป
ค่ะ ค่ะ แพร่เชื้อถ้าสมมุติว่าอา
มีปัญหากันอีกนะครับเพราะฉะนั้น เราวางระบบไว้เลยนะครับใครที่อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
สี่ประเทศนี้เรามาอยู่เมืองไทยแล้วมีไข้ขึ้นนะครับมีเบอร์ให้ติดต่อนะครับตอนนี้เราเตรียมสถานพยาบาลวันนี้ท่านปลัดกระทรวงก็เชิญสถานพยาบาลทั่วประเทศประชุมเนี่ยฮะเช้าเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะช่วยกันนะครับสกัดกั้นและตรวจจับตรงนี้ให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ป้องกันไม่ให้แพร่มาถึงบุคลากรทางการแพทย์ไม่ให้แพร่ไปถึงญาติใกล้ชิดของผู้ป่วยเขา
ค่ะเอ่อ
นะครับมาตรการ
ตอนนี้เตรียมสถานพยาบาลไว้กี่แห่งอะคะ อธิบดี ถ้า ถ้าสมมุติว่าเข้าข่ายอาจจะต้องสงสัยที่จะต้องสอบสวนว่าเป็นโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาหรือเปล่า
คือจริงๆตอนนี้มีสถานพยาบาลซึ่งเราเคยเตรียมเรื่องซาเรื่องหวัดนกอยู่แล้วครับ
ค่ะ
นะครับอันนี้พร้อมอยู่แล้วครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็เพิ่มมาตรการทางห้องตรวจห้องปฏิบัติการเข้าไปนะครับแล้วก็บุคลากรในสำคัญที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บุคลากรสำคัญที่สุดต้องมีการฝึกนะครับแล้วก็ต้องมีเรื่องของขวัญกำลังใจในช่วยกันตรงจุดนี้
อืมค่ะ
นะครับผมขออนุญาตเรียนมาตรการที่สามอีกคือในชุมชนเนี่ยต้องขอชวนพี่น้องประชาชนช่วยกันด้วย
เชิญค่ะ ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงแรมหรือเกสต์เฮาส์เนี่ยนะครับตามระบบเนี่ยถ้าเกิดมีคนต่างชาติมาเข้ามาพักที่โรงแรมเนี่ยเขาต้องรายงานไปที่ตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.พื้นที่นั้นๆ
ค่ะ
นะตอนนี้กรมควบคุมโรคก็ทำหนังสือขอกับตรวจคนเข้าเมืองนะครับถ้ามีบุมีคนนักท่องเที่ยวมาจากสี่ประเทศนี้ขอแจ้งทางกรมควบคุมโรคด้วยนะครับเพื่อเฝ้าระวังเต็มที่อย่างเช่นถ้าไปอยู่จังหวัดไหนเนี่ยเราจะได้บอกเออถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ยนะคุณควรติดต่อเข้าโรงพยาบาลอะไรเอารถพยาบาลไปรับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณหมอคุณพยาบาลก็จะได้รู้ว่าถ้าเกิดมาอย่างนี้ปุ๊บอ่าเราก็ต้องป้องกันตัวเต็มที่เพราะมันมีตัวอย่างครับที่ไนจีเรียอย่างเงี้ยนะครับไม่ยอมบอกเราว่าไปสัมผัสกับคนเป็นอีโบลา
ค่ะ ค่ะ
นะครับทำให้คุณคุณคุณหมอคุณพยาบาลเนี่ยติดโรคเพราะว่าไม่ได้ใส่ชุดอวกาศป้องกันเต็มที่
ใช่
นะครับและอันนี้ก็เป็นมาตรการซึ่งเราดูประสบการณ์จากต่างประเทศแล้วเราก็ดำเนินการนะครับแล้วก็ดูตามหลักวิชาดูตามมาตรฐานขององค์การอนามัยโลกนะครับเราก็ดำเนินการมาตรการเราเต็มที่นะครับนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อธิบดีคะ ดิฉันขออนุญาตย้อนกลับไปที่คุณผู้หญิงวัย สี่สิบแปด ปีอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นสอบสวน
ได้ครับ
แล้วก็เรากำลังรอดูอยู่ว่าภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขามีไข้หรือเปล่า หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อคะ
ครับ ก็คงต้องตรวจเลือดนะครับแล้วต้องผมคิดว่าต้องคณะแพทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูที่เบื้องต้นนะครับคณะแพทย์ที่ดูแลที่บำราศนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วเมื่อวานท่านปลัดก็ตั้งคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญฮะ Expert Committee สำหรับให้คำปรึกษา
อืมค่ะ
นะครับอันนี้เรียนเชิญท่านอาจารย์หมอประเสริฐทองเจริญนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่และอาจารย์ต่างๆเนี่ยช่วยกันดูนะครับเรียกว่าครั้งนี้เราก็ต้องระดมช่วยกันเต็มที่ครับนะครับ
ค่ะ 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 คือถ้าเกิดว่าตรวจแล้วมีไข้จะเป็นยังไงต่อไป ถ้าไม่มีไข้จะเป็นยังไงต่อไปคะ
คือถ้ามีไข้นะครับก็คงต้องดูผลทางห้องปฏิบัติการอะไรอย่างที่ว่านะครับแล้วต้องให้คณะหมอเขาเขาดูมากกว่าผมว่านะฮะเป็นวันๆไปครับเรื่องนี้นะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะครับครับ
ก็คือดูไปตามอาการ
ครับดูอาการด้วยนะครับแล้วก็ดูจากผลการตรวจร่างกายด้วยนะครับดูจากผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการตรวจเลือดอะไรต่างๆด้วยครับ
ค่ะ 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 ตกลงแล้วการตรวจเนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตรวจเลือดเพื่อที่จะวัดเชื้อเนี่ย ทางเราสามารถที่จะตรวจรับรองเองได้เลย หรือว่าจะต้องไปให้ทางสหรัฐอเมริกาเป็นคนรับรองอะคะ
เราตรวจเองได้ครับนะครับเราตรวจเบื้องต้นเนี่ยนะครับว่าใช่ไม่ใช่เบื้องต้นเนี่ยนะครับถ้าตรวจบอกว่าไม่ใช่ผลเป็นลบปุ๊บเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เอาว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้ว่าไม่ใช่แน่นะครับแต่ถ้าตรวจว่าโอเคนะครับว่าเอ๊ะผลบวกไหมอันเนี้ยโอ้ก็มีหลากหลายชนิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับเราก็สามารถใช้หลายๆวิธีแล้วก็เทียบเคียงกันแล้วก็ให้คณะกรรมการดู
ค่ะ
แล้วคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญเป็นคนดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่จริงๆนะครับอันนี้คือเป็นคณะกรรมการดูกันจริงๆเลยนะครับส่วนที่ส่งไปอเมริกาเนี่ยเหมือนเหมือนยืนยันว่าใช่ไอ้เชื้อตัวนี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับนะครับอย่าไปกังวลว่าโอ้ต้องตรวจอเมริกาอย่างนี้ไม่ไหวหรอกครับประเทศไทยจะไปนอนเก็บอยู่สองสามอาทิตย์ไม่ไหวหรอกครับไม่ได้ไม่ได้เสียหายหมดนะเราเราเราทำได้ครับนะฮะเครือข่ายของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จุฬาศิริราชมหาลัยต่างๆตอนนี้ช่วยกันทั้งหมดเขาบอกต้องช่วยกันเพื่อประเทศชาติครับครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 โอ้ใช่ รอนาน ค่ะ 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 อันนี้แล้วอุปกรณ์ในการตรวจเชื้อจากสามประเทศที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีการรายงานว่าเราสั่งซื้อตอนนี้ที่ไปถึงไหนแล้วอะคะ
เอ่อเป็นทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มั้งครับนะฮะเท่าที่ทราบนี่เอ่อคิดว่าอาทิตย์หน้าคงคงได้แล้วนะครับอาทิตย์หน้าคงได้
ค่ะใช่ค่ะ อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็ตรวจได้อยู่ครับทางจุฬาทำได้อยู่ครับ
ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะแล้ว
ไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาครับ
อย่างกรณีของหญิงวัย สี่สิบแปด ปีรายนี้ค่ะ เราจำเป็นด้วยไหมคะว่าจะต้องไปตามหาคนที่มีโอกาสสัมผัสตัวเขาโดยตรงช่วงเวลาที่เดินทางมา
ครับ อันนี้คือระบบมันต้องมีอยู่แล้ว นะครับแล้วเราทำตามระบบเต็มที่เลย
ค่ะ
นะครับนะเหมือนเป็นการซ้อมใหญ่อย่าเพิ่งไปตกใจนะครับว่าทุกคนจะอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่าไปรังเกียจคุณผู้หญิงคนนี้นี่ถือว่าถือถือว่าเขาเนี่ยดีมากๆมีความรู้
อ๋อใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ เป็นตัวอย่างที่ดี
นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับอันนี้ต้องบอกว่านี่คือการเฝ้าระวังในชุมชนที่ผมอยากให้เกิดขึ้นนะครับบ้านอื่นที่เขาเจริญแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
นะครับมันจะได้ควบคุมโรคไม่ให้แพร่ไปถึงคนอื่นนะครับแต่ว่าเราต้องไปถามแน่นะครับที่โรงแรมเนี่ยพักใครที่บ้างนะครับที่มาดูแลห้องนี้นะครับเราให้คำแนะนำเราไปจัดการทำลายเชื้ออะไรหมดนะครับมีเบอร์โทรศัพท์พูดคุยติดต่อกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะถ้าคุณผู้หญิงคนนี้อ้าวคณะแพทย์กรรมการบอกไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างจบหมด ใช่ไหมฮะอ้าวถ้ามีปัญหาอะไรเราก็ให้คำแนะนำแล้วเฝ้าดูอาการอะไรยังไงนะครับแต่ดูแล้วคิดว่าคงคงสบายใจนะฮะน่าจะสบายใจได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อธิบดีคะ คือเราในฐานะสื่อมวลชนเองอะนะคะ ก็พยายามที่จะมีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องประชาชนรู้จักกับโรคมากขึ้น แล้วก็ให้มีความตระหนักเกี่ยวกับโรค
ครับ
แต่ว่าไม่อยากให้ตื่นตระหนกมากจนเกินไป แล้วเราพยายามจะอธิบายว่าจะติดได้เนี่ยมันต้องจากสารคัดหลั่งโดยตรงเท่านั้น แล้วหลายครั้งอะค่ะมีคนถามว่าไอ้คำว่าสารคัดหลั่งโดยตรงเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นน้ำมูกน้ำลาย นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเราโดนปุ๊บเนี่ยเราจะติดเลยหรือเปล่า อธิบดีอธิบายหน่อยค่ะ
คืออย่างนี้นะครับเอ่อเชื้อมันอยู่ในเลือดเยอะ น้ำเหลืองสารคัดหลั่งเช่นอาเจียนนะครับน้ำมูกอะไรพวกนี้เหงื่อมีไหมอย่างเงี้ยนะฮะคือที่ตรวจมาเนี่ยสารคัดหลั่งบางชนิดเนี่ยมีเชื้อน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้เข้าใจนี่ก่อนนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สองคือนะต้องมีไข้นะครับไข้เริ่มแรกที่เชื้ออาจจะยังน้อยอยู่ถ้าไม่มีไข้ไม่มีอาการนี้ไม่มีเชื้อไม่มีการติดต่อเลย
ค่ะ เห็นบอกว่าจะต้องไข้ขึ้นสักเขาบอกเห็นประมาณไข้ขึ้นสักสามวันใช่ไหมคะ
ระยะฟักตัวไม่มีติดต่อเลย
ถึงถ้าเกิดว่าเป็นโอกาสติดเชื้อแพร่เชื้อมันถึงจะมี
คือยิ่งยิ่งยิ่งสามวันขึ้นไปยิ่งเชื้อมากอย่างนี้ดีกว่านะครับนะครับดังนั้นเพื่อไม่ประมาทเราบอกถ้าเขามีไข้ก็อยู่ในข่ายที่ว่าเอ้ยต้องระวังแล้ว
อ่า ค่ะ ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับมีโอกาสที่จะแพร่ได้แต่แพร่น้อยกว่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือข้างคนแพร่เชื้อนะครับสำหรับข้างคนรับเนี่ยนะครับก็คือถ้าผิวหนังนะครับมีแผลมีอะไรต่างๆนี่ก็เข้าได้นะครับหรือทางเยื่อบุต่างๆเช่นตาปากอะไรเงี้ยนะครับถ้าได้รับเชื้อเข้าไปนะครับอันนี้คือคนคนที่ส่งเชื้อมาคนรับคนรับเชื้ออีกส่วนนึงคือตัวเชื้อเอง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับตัวเชื้อที่ได้รับเนี่ยมากหรือน้อย
ค่ะ
นะครับเชื้อโรคบางชนิดได้รับนิดเดียวนะสมสมตัวเลขสมมติถ้าสิบตัวเป็นโรคแล้วบางชนิดต้องร้อยตัวถึงจะเป็นโรค
ค่ะ
นะครับนะอันนี้อันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงตรงพวกนี้ก่อนนะครับทีนี้
ค่ะ
ในน้ำลายอาจจะเชื้อน้อย
อ่า
สมมติเนี่ยนะครับนั้นอ่าโอเคเรื่องของจะติดทางทางลมหายใจทางอะไรเงี้ยมันมันมันไม่มีเนี่ยอันเนี้ยนะก็ถึงได้บอกว่ามันไม่เหมือนพวกไข้หวัดใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะอันเนี้ยเราบอกว่าหนึ่งทางอากาศเนี่ยไม่แพร่โรคไม่ติดต่อกันทางน้ำไม่ติดต่อกันทางอาหารไม่ติดต่อกันนะฮะสหรัฐอเมริกา
อ่า ค่ะ
ซี ดี ซี เขาก็มีโปสเตอร์มันเนี่ยก็เห็นชัดเจน นะครับอันนี้ขออนุญาตทำความเข้าใจครับนะครับแล้วถ้าดูจากแอฟริกาเนี่ยถามว่าคนที่ป่วยเยอะๆนี่คือใคร
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งญาติในครอบครัวที่ใกล้ชิด อาจจะปฐมพยาบาลดูแลกันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ที่สองคือกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลถ้าเกิดว่าไม่ทันระวังอะไรเนี่ยนะนะครับก็มีโอกาสติดได้ถึงต้องสวมพวกชุดอวกาศอะไรพวกนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะชุดป้องกันเต็มที่แต่ตอนนี้อเมริกาเขาดูสิฮะคนไข้ข่าววันนี้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
ตกลงสองคนหายจริงเหรอคะอธิบดี
เอาจริงสิครับต้องจริงเขาก็แถลงขนาดนั้นแล้วนะฮะนะฮะ
ค่ะ
นะต้องต้องเชื่อมั่น <laughs> ต้องเชื่อนะฮะนี่อันนี้คือข่าวดีผมว่านะครับแล้วเดี๋ยวก็รอดูว่าเนี่ยอเมริกาตอนนี้ก็ไม่มีข่าวว่าบุคลากรติดอันนี้อันนี้ยิ่งทำให้ความมั่นใจในในบุคลากรทางของเราเนี่ยนะครับ
อ่า ค่ะ
มั่นใจยิ่งขึ้นถูกไหมฮะเออคือคือทำได้แล้วไทยเราก็ผ่านเรื่องของซาร์เรื่องหวัดนกมาแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าขออนุญาตทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ อ่า ค่ะอธิบดีคะอย่างของสหรัฐอเมริกาที่หายสองคนเนี่ยค่ะ
ครับ
หายจากอะไร คือหมายคือหมายถึงว่าทำยังไงถึงหาย รักษาด้วยยา ซี แมป หรือว่าวิธีการไหน
คือจริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้เสียชีวิตถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพอเรารู้เร็วนะครับแล้วก็ประคับประคองเช่นให้น้ำเกลือดูแลอย่างดีเนี่ยลดการสูญเสียลงมานะครับอาจจะเหลือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หกสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับพอได้ยาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้หายได้นะครับซึ่งตอนนี้มียาหลายตัวพอองค์การอนามัยโลกประกาศว่าโอเคเรื่องนี้ถือว่า
อ๋อ
แม้ยานี้ไม่ผ่านการทดลองในคนมาก่อนนะครับก็ยอมให้เอามาใช้รักษาได้เลยตอนนี้
ค่ะ มันเป็น มันเป็นทาง ทาง ทางรอดความหวังสุดท้ายความหวังเดียว
คล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นนะครับนะครับเขาก็เอา
ค่ะ
ซี แบ ไปใช้ในสองคนเนี้ยยาที่ของทางอเมริกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ปรากฏว่าหายนะก็ต้องดูรายงานโดยละเอียดถ้าตอนนี้เท่าที่ฟังข่าวนี้ก็คือยาตัวนี้ช่วยครับแล้วก็ระบบการให้การดูแลทางการพยาบาลซึ่งดีนะครับดูแลใกล้ชิดนะครับประคับประคองอะไรอย่างนี้ก็ก็ด้วยกันผมคิดว่าคงต้องประกอบกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 เมื่อสักครู่นี้ท่านอธิบดีพูดถึงเรื่องของตัวเชื้อด้วยอะนะคะ ว่าเชื้อมากเชื้อน้อยมันก็ส่งผลต่อเรื่องของโอกาสในการติด
ครับ
เอ่อ หลายคนก็อาจจะสอบถามว่าบางครั้งเนี่ยเชื้ออย่างสารคัดหลั่งมันอาจจะออกมาสู่ร่างกายแล้วก็ไปติดอยู่ในพื้นที่ต่างๆ
ถูกต้องครับ
เอ่อ เวลามันอยู่ภายนอกร่างกายอะค่ะ เชื้อมันอยู่ได้นานแค่ไหนอะคะ
ครับ มันมันโดนแสงแดดแผดเผาก็เสียชีวิตแล้วครับนะฮะอาจจะอยู่ได้สักวันสองวันอย่างเงี้ยนะครับนะฮะแล้วก็ถ้าโดนอย่างเช่นต้มธรรมดาก็ตายหมดแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นะฮะหกสิบองศาเท่านั้นเองครับก็ตายแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะเชื้อมันไม่ได้ทนมากครับแล้วก็
อืม
ถ้าเกิดเอ่อตัวผิวมันเนี่ยโดนน้ำยาพวกเช็ดอย่างเช่นคอหลอกไอ้พวกน้ำยาฟอกขาวเงี้ยตายหมดนะฮะตายหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงทำความสะอาดอย่างเช่นรถพยาบาลเนี่ยแล้วก็น้ำยานี่เช็ดนะครับฆ่าเชื้อมันนะครับอันนี้ผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนจะได้ลดความตื่นตระหนกนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ใช่เราก็พยายามจะถามทุกอย่างในพยายามถามหลายๆแง่มุมเพราะที่พี่น้องประชาชนสงสัย
ได้ครับยินดีครับ ยินดีครับผม
ค่ะ นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเชื้ออยู่ในที่ธรรมดาอาจจะระยะเวลายาวนานสุด หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เอ่อ หนึ่งถึงสอง วันแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการฆ่าเชื้อใช้ความร้อนหรือว่าใช้ยาพ่นฆ่าเชื้อยังไงก็ตามเนี่ย
ครับ
มันตายทันที
คือพวกนี้มันไวรัสอื่นๆนะอากาศหนาวๆเย็นๆชื้นแฉะอย่างเงี้ยอยู่ได้นานแต่บ้านเราเนี่ยร้อนแล้วก็มีแดดคอยแดดส่องถึงเนี่ยนะครับเขากูเขาเขาโดนอุลตราไวโอเลตโดนแสงแดดก็ก็ตายครับพวกนี้
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
เอ่อ เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ทางทีมงานได้มีโอกาสคุยกันกับทางผู้อำนวยการสนามบินสุวรรณภูมิค่ะอธิบดีคะ
ครับ
เราก็พยายามที่จะถามไปว่าทางสุวรรณภูมิจะมีมาตรการอะไรเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
สวัสดีครับ ครับ
เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้เราก็ถามถึงเรื่องของจุดต่อเครื่อง หรือว่าจุดทรานสิตนะคะ
ครับ
เพราะว่ามีเอ่อพม่ามาต่อเครื่องที่ประเทศไทยแล้วก็เดินทางกลับไปบ้านเขา
ครับผม
อันนั้นก็อยู่ในข่ายต้องสงสัยเหมือนกัน แต่ว่าทางด้านของสนามบินบอกว่าจะต้องรอการสั่งการจากกรมควบคุมโรคเลยอยากจะเรียนสอบถามอธิบดีว่าตอนนี้เรามีแนวความคิดในการที่จะสั่งการให้เพิ่มมาตรการเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
ครับ อันนี้คงคงคงไม่ได้สั่งการนะฮะคงปรึกษาหารือกันมากกว่าเอาเอาเอาตอนนี้เราก็ดูนานาชาตินะครับแล้วก็ดูทางหลักวิชาเราก็เซตมาตรการของเรานะพอเราทำไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราเจอต้องยอมรับว่าเอ่อทุกทีเนี่ยก็ต้องมาที่ด่านของเราเนี่ยเฉพาะคนที่เข้าประเทศใช่ไหมฮะนี้คนที่มาทรานสิตเนี่ยไม่ได้ผ่านด่านแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องเพิ่มมาตรการดูว่าจะทำยังไง
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ ค่ะ
เย็นวันนี้ท่านปลัดกระทรวงจะเข้าไปที่สุวรรณภูมิตอนสี่โมงเย็นนะครับพานักข่าวไปดูด้วยแล้วก็คงปรึกษาหารือตอนนี้เราก็ปรึกษาหารือการท่าอากาศยาน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สายการบินต่างๆนะครับไปจนถึงตรวจคนเข้าเมืองทางตำรวจตม
ค่ะ
นะครับก็คือร่วมกันนะครับมาตรการเข้มข้นเพื่อเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วตามพวกชายแดน แนวชายแดนนะคะ
เออทุกด่านครับ
ค่ะ
คือทั้งด่านที่เป็นเอ่อบกเรืออากาศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะฮะเรามีเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคอยู่ นะครับแล้วก็ร่วมกับตมนะฮะแต่บางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเขาเข้าทางด่านอย่างเดียวนะต้องยอมรับตรงนี้นะมันถึงต้องมีมาตรการที่สถานพยาบาลกับในชุมชนร่วมด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
บางคนไปตั้งความหวังว่าเอาแต่ที่ด่านจริงๆเนี่ยนะ บางประเทศเขาไม่สนใจเลยนะฮะเรื่องด่าน
ค่ะ เพราะว่ามันมาบางทีก็เดินทางเข้ามาโดยปกติธรรมดาไม่ได้ผ่านที่ด่านใช่ไหมคะ
อย่างอเมริกาอย่างยุโรป อี ยู บางประเทศเนี่ยเขาไม่สนใจด่าน
ค่ะ ค่ะ
เพราะก็ถือว่าในชุมชนเขาเข้มแข็งกับระบบบริการเขาตรวจจับได้เร็ว
อ๋อ อ๋อค่ะ
นะฮะนะฮะ
ได้ค่ะ งั้นในเบื้องต้นวันนี้เรียนสอบถามอธิบดีเท่านี้นะคะ
ฮะ
เวลาหมดแล้ว
ครับ
โอกาสหน้าคุยกันใหม่ค่ะ
ครับยินดีครับ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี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 ครับ
ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โสภณ เมฆธนค่ะ